โอ้โห มันยิ่งใหญ่มากอ่ะ มันอลังการกว่าที่เราคิดขลังมากเลยอ่ะ มันแบบขนลุกอ่ะ ชีวิตมันตื่นเต้นขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อยากมาแข่งตั้งนานแล้วอ่ะ ผมเป็นคนที่ชอบดูรายการชอบทำอาหารอยู่แล้ว ดีใจที่ได้เจอบรรยากาศจริงๆ ตื่นเต้นมากเลย
คือไม่รู้เลยค่ะว่าวันนี้จะต้องเจอศึกหนักแค่ไหน แต่ว่าวันนี้ก็ออกมาจากบ้านด้วยความมั่นใจแล้วก็หน้าผมที่พร้อมค่ะ
ได้แต่ดูไม่เคยคิดไม่เคยฝันได้เจอบรรยากาศเครื่องครัวต่างๆ เฮ้ยแบบเราได้มาอยู่ในรายการ MasterChef
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
พอไปยืนหน้า station ปั๊บ ตาเชฟป้อมเจอเข้าไปก็ ขนลุก
ต้องสู้ดิ เอาแค่สติมาก็พอ โอเคค่ะ
อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในสาย A นี้เราต้องการเพียงแค่ สอง คนเท่านั้น เพื่อที่จะไปแข่งขันกันต่อ เพื่อชิงสุดยอดเซเลบริตี้เชฟแห่งประเทศไทยกับ MasterChef Celebrity Thailand ค่ะ
พวกคุณทั้ง หก คนคือเซเลบริตี้ผู้มีใจรักในการทำอาหาร พวกคุณมาที่นี่เพื่อทำความดีให้แก่สังคม เราอยากรู้ว่าพวกคุณเลือกช่วยเหลือมูลนิธิไหนกันบ้างครับธันวาครับ
มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมครับผม ผมรู้สึกว่าหนึ่งชีวิตที่เกิดขึ้นมาคือเขาเองก็เลือกไม่ได้แล้วมันเป็นการทำบุญให้เด็กที่เป็นผ้าขาวส่วนหนึ่งเขาโตขึ้นมาเป็นเด็กที่ดีช่วยเหลือสังคมที่เขาเกิดขึ้นมาได้ ผมรู้สึกว่าการให้ครั้งนี้มันมันไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอน
คุณคาริสาคุณเลือกมูลนิธิไหนครับ
มูลนิธิผู้พิทักษ์ป่ารักษาทะเลค่ะ เราชอบดำน้ำมาก รู้สึกว่าทะเลมันจะสวยได้ก็อยู่ที่ผู้ที่เขาดูแลรักษาอยู่อะมีงบประมาณในการดูแลรักษามันต่อไป ก็เลยรู้สึกว่าแบบเลือกมูลนิธินี้ค่ะ เราจะได้เที่ยวในประเทศไทยแบบสวยงามอุดมสมบูรณ์
ซาร่าคะ
ดูเก่งๆแล้วเรา
ซาร่าเลือกมูลนิธิรักดินรักน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเชฟ
ทำไมเสียงหวานขนาดนั้น
ค่ะ ซามองเห็นถึงความสำคัญของดินรวมไปถึงน้ำด้วยที่เราต้องใช้ในการปลูกผลิตผลในการกินเป็นระบบวงจรที่เราควรที่จะเล็งเห็นแล้วก็ควรที่จะใส่ใจดูแลมันตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่ามันคือสิ่งที่เลี้ยงชีวิตของเราเป็นระบบวงจรที่เราควรที่จะใส่ใจควรที่จะดูแลฟื้นฟูทำให้เขาอุดมสมบูรณ์ที่สุดอะค่ะ
ปอเลือกมูลนิธิสันติสุขใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเทศไทยเราจะเจริญขึ้นได้ทรัพยากรมนุษย์ก็คือคนเนี่ยสำคัญมากเราต้องให้เขาได้รับการศึกษาที่ดีมีความเป็นอยู่ที่ดีเด็กก็จะเติบโตไปเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติครับ
ผมเลือกมูลนิธิอิสระชนครับ
อยากช่วยคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยกับคนที่เขาไม่มีบ้านจริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงให้เขาแบบสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เงินหนึ่งล้านบาทของผมเนี่ยน่าจะช่วยใครได้หลายคนให้เขาได้มีบ้านกับคนอื่นๆบ้างครับ
คุณอรินคุณเลือกมูลนิธิเพื่อเกื้อกูลการศึกษาในประเทศไทย
ใช่ค่ะ แอนรู้สึกว่าการศึกษาในประเทศไทยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอยากให้น้องๆเด็กๆทุกคนได้เรียนรู้มีความรู้ จะได้มีอนาคตมีโอกาสได้เท่าเทียมกับทุกๆคนในประเทศเลย
เราอยากให้พวกคุณทุกคนได้รู้ว่าเมื่อคุณยืนอยู่ใน MasterChef Kitchen แห่งนี้เราจะปฏิบัติและตัดสินพวกคุณทุกคนเสมือนผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่ง ถ้าอาหารของพวกคุณไม่ได้มาตรฐานพวกคุณก็ไม่สมควรที่จะอยู่ใน MasterChef Kitchen แห่งนี้
กลับบ้านดีไหมเนี่ย
เชฟทั้งสามไม่มีใครมอบรอยยิ้มให้เราเลยอะเรารู้สึกเหมือนแบบ ของจริงว่ะ
ผมไม่กลัวครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องยอมรับสิ่งที่เราทำผมตั้งใจจริงๆยังไงผมก็สู้ไม่ถอยแน่นอนครับผม
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเอาเราต้องต้องต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุด
MasterChef Celebrity มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้รับรางวัลอันทรงเกียรติยศ MasterChef Championship Belt พร้อมรับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทเพื่อบริจาคให้แก่มูลนิธิที่คุณได้เลือกไว้
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญที่ station ค่ะ
ไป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 
ทุกคน
เก่งข้อสอบเยอะมากซึ่งเราก็เตรียมรับมือไว้หมดแล้วเราก็น่าจะทำได้แหละ
ต้องดูวันแรกว่าแต่ละคนเอาของออกมาได้มากน้อยแค่ไหนผมเชื่อว่าน่าจะมีของแน่นอน
Haley Konya, H group.